สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะพามาชมแมวน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือสโนว์นะคะ สโนว์ตัวขาวจั๊วะเลย สโนว์ ตาสวยนะคะ สโนว์ ดำมาแล้ว เอา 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 ว่าจะพาชมมะลิหน่อยนะคะ ก็ชมแมวน้อยไปด้วยนะคะ เอา เอา กัดกัน เอา กัดกัน เอา นู่น นู่น อันนั้นก็คิมมี่นะคะ นู่น คิมมี่อยู่ในกระถางกุหลาบ เอา เอา มาสองตัวสู้กันแล้ว เอา เอ้ย ไม่ใช่ แมวสองตัว ไม่ใช่หมา สวัสดีวันพุธนะคะเพื่อนๆ นะคะ มาชมแมวจอมซนกับต้นไม้นะคะ ดอกไม้ ธรรมชาติสุดๆ ค่ะ ก็พี่ลินก็จะปล่อยให้เล่นในสวนนะคะ ให้อยู่กับต้นไม้ ไอ้ดอกไม้ธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ ไอ้ฟัดกันเลย ตัวเธอน่าตี น่าฟัดมากเลย ตัวเล็กๆ นะคะ แต่จะว่าเล็กก็ไม่เล็กนะคะ ตอนนี้โตแล้ว เอา เอา ซูมใกล้ๆ หน่อยสิ เอา สโนว์ อันนั้นหนูดำอ่ะ อ้าว ไปฟัดกันต้นกุหลาบแล้วทีนี้ เอา ไม่กลัวหนามทิ่มเหรอคะ หืม น่าตีนะคะเพื่อนๆ ตัวเขาแบบละมุน ตัวเล็กๆ ค่ะ ซนมาก นี่ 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 สวัสดีค่ะ สโนว์ <laughs> อันนี้หนูดำนะคะ เอา เอา ดูความน่ารักของเขานะคะ เล่นกันทั้งวันค่ะเพื่อนๆ เอ็มไปไหนเนาะ เอ็มไม่เห็นเลย อ้าว เอ็มมาละ โอ้ พอเรียกก็มาค่ะ น่ารัก เอ็มอยู่เนาะ หาเล่นกันไปก่อนนะ ฉันจะไปดูมะลิแป๊บนึง ขอชมอีกแป๊บนึงนะคะ ก่อนปิดคลิป โอ้ สวยจังเลย วันนี้ช่อเขาจะสวยพิเศษนะคะ แบบเนี้ย จะเป็นลักษณะไม่เหมือนทุกวันนะคะเนี่ย ดอกโมกก็เยอะนะคะเพื่อนๆ ดอกโมกหล่นเต็มพื้นเลยค่ะ แล้วก็ดอกมะรุมนะคะ ก็เนี่ยร่วงมาทางนี้ด้วย นี่ค่ะ ดอกมะรุมนะคะ ชมอีกรอบนึงค่ะโอ้ย สวยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย สวยมาก หอมด้วยนะคะเนี่ยหอมแรงค่ะ เวลาถ่ายนะคะจะได้กลิ่นเลยค่ะแบบหอมมากนะคะ นั่นค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สวยดอกนี้ช่อนี้สวยค่ะน่ารัก